ขั้นตอนการทำทุเรียนทอด ส่วนประกอบที่ต้องจัดเตรียม ทุเรียนดิบ1ผล น้ำมันปาล์มสำหรับทอด ขั้นตอนที่ 1 นำทุเรียนมาปอกเปลือก แกะเอาเมล็ดออก ขั้นตอนที่ 2 หั่นเป็นแผ่นบางๆ ขั้นตอนที่ 3 ตั้งกระทะ เทน้ำมัน รอจนน้ำมันร้อน ขั้นตอนที่ 4 ใส่ทุเรียนที่หั่นเตรียมไว้ลงไป แล้วทอดจนสุกกรอบ ขั้นตอนที่ 5 นำทุเรียนที่ทอดขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนที่ 6 นำใส่บรรจุภัณฑ์ ติดฉลากผลิตภัณฑ์ พร้อมจำหน่าย